สวัสดีจากไทยแลนด์นะคะทุกคนค่ะวันนี้จะพากันเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะเป็นจุดหลักๆเลยหลายๆจุดนะคะเราก็จะไปทุกจุดเลยวันไอตอนนี้วิดีโอนี้ก็มาที่วัดพระใหญ่เนาะเขาเรียกวัดพระใหญ่ใช่ไหมพี่น้องคะ เราไม่เคยมานะคะไม่เคยมามาไหว้สักการะแล้วก็ชมวิวจ้ะ ไม่ได้เสียค่าเข้านะคะทุกคนค่ะตอนนี้พ่อไม้มองหาห้องน้ำไปห้องน้ำอยู่ก็เลยเออยืนรอพ่อไม้อยู่นะคะ เพื่อนหมายถึงว่าลูกพี่ลูกน้องที่มาพามาเที่ยวเพื่อนไม่ขึ้นไปด้วยเพื่อนจะรออยู่ข้างล่างเพราะว่าเพื่อนมาบ่อยมากคือพานักท่องเที่ยวมามาเที่ยวนะนะจ้ะ ก็เลยเพื่อนเลยพาไปพาไมเคิลไปเข้าห้องน้ำอยู่พี่น้องจ้า ขับรถก่อนที่จะถึงวัดฉลองนะนะจ้ะก็คือตรงนี้แหละ นะคะหมายถึงว่าเราก็ไปไปวัดนี้ก่อนนะคะทุกคนคะน้องเมลีนะคะ เข้าได้เพราะว่าเขามีเสื้อแล้วก็แบบนี้เป็นเด็กขาสั้นได้เนาะทรายจะเล่าสู่ฟัง ตามประสบการณ์ ใครนะคะเหมือนทรายนี่ใส่กางเกงขาสั้นมาวันนี้ก็จะให้เขาห้ามเข้านะคะเขาก็จะให้ซื้อผ้าถ้าเรามีผ้าของเราคลุมเราก็ไม่ต้องเสียเงินเราก็เลยได้ซื้อผ้าซิ่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องคะเนาะหรือใครใส่เป็นเสื้อไซส์เดียวก็จะได้ซื้อไอ้ที่คลุมไหล่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพราะฉะนั้นใครจะมาวัดนี้หรือจะไปวัดไหนๆเนี่ยแหละค่ะส่วนใหญ่เขาให้แต่งตัวสุภาพเนาะค่ะก็คือเสื้อที่ไม่เป็นแบบว่า อะไรนะไม่ใช่สายเดี่ยวก็กางเกงก็ไม่ใช่กางเกงขาสั้นเนาะขนาดใส่ใส่เท่านี้นะนึกว่าเข้าได้เออเข้าไม่ได้เขาก็เออก็ไม่เป็นไรเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพี่น้องคะอันนี้แหละผ้าซิ่นแบบนี้นุ่งแบบง่ายๆแต่อีฉันก็นุ่งไม่เป็นจ้ะ <laughs> พี่น้องคะว่ามันนุ่งแบบไหนนุ่งยากกว่าผ้าซิ่นธรรมดาอีกนะเบี่ยงไปทางไหนดีเมลีว่างั้นคุณสามีก็ดีดีมานี่ฉันถือกระเป๋าให้เธอใส่เออโอเคไหมเมลีใส่แบบนี้เขามีให้ดูอยู่ว่าวิธีใส่เป็นแบบไหนแต่อีฉันก็ ทำทำไปอย่างนั้นแหละจ้ะหมายถึงว่าพูดถึงว่า ใส่ไปน่ะนะไม่ได้เน้นสวยความสวยงามเน้นแค่ว่าเข้าไปได้ก็เลยเสียไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าค่าเข้าฟรีว่าซ่านพี่น้องขา <laughs> เอาไปไปไปเดี๋ยวมาไม่ถึงมาแล้วก็จะต้องมาที่ภูเก็ตจะต้องมาที่นี่เขาบอกนะคะทุกคน ใส่ก็เลยต้องมา เพราะว่าที่นี่ใส่ไม่เคยมาพูดถึงว่ามาภูเก็ตตอนยี่สิบปีที่แล้วยังไม่ยังไม่มาที่นี่หรือว่าที่นี่ยังไม่ก่อสร้างใส่ก็ไม่รู้นะตอนนั้นไม่ได้มาพี่น้องคะน้องเมลีนี่คือมีความอยากไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเตือนอยู่ข้างล่างว่าน้องน่ะไม่ต้องถือกระเป๋าไปหรอกตอนน้องตอนแรกน้องเมลีถือกระเป๋าเล็กๆมาเพราะว่าข้างบนมันมีลิงเพิ่นว่าเดี๋ยวลิงแย่งกระเป๋าเออน้องเมลีก็ดีใจสิพี่น้องจะได้เห็นลิงว่างั้นไม่ได้ น้องนะเขาไม่ได้บอกดีใจอะไรนะดีใจที่จะได้เห็นลิงแต่เรื่องของการ มาขอพรมาสักการะหรือมาดูวิวนี่ก็คือเขาเขาไม่ค่อยได้อะไร กับอันนี้เท่าไหร่เพราะเขายังเด็กอยู่เนาะพี่น้องคะนั่นแหละแต่เขาก็ทำตามได้ อ่า ขึ้นมาแล้วเนาะ คนน่ะเยอะมากพี่น้อง คนเยอะมากๆเลย วิวสวยนะคะ วิวสวย วิวของภูเก็ตด้านนี้ แล้วสวยจ้ะ เนาะ เดินขึ้นไปข้างบนอีกก็ยิ่งสวยกว่านี้พี่น้องจ๋า แต่ว่าขอบอกนะคะ วันนี้วันที่ทรายไปนะร้อนมากพี่น้องเนาะ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่แบบว่า ฝนไม่ มันเป็นหน้าฝนของเราแต่ว่ามันอ้าว เพราะว่าฝนมันไม่ตก มันครึ้มเหมือนฝนจะตก มันก็เลยแบบว่าร้อนมาก พอแดดออกมาหน่อยนี่เผามากๆ โดยประมาณพี่น้องไมเคิลนี่โอ้โห ร้อนเขาเขาเขาร้อนแต่ว่าเขาก็จะมาเนาะ เดี๋ยวจะมาไม่ถึงภูเก็ตพี่น้อง แต่ว่า เขาก็ดูแลลูกเขาดีคือต้องดื่มน้ำพี่น้อง ต้องดื่มน้ำอยู่บ่อยๆ ประจำเลยเราจะต้องถือขวดน้ำด้วยพี่น้อง ตลอดเลยพ่อกับลูกนี่คือต้องดื่ม เดี๋ยวจะเป็น heat stroke พี่น้องเนาะ นั่นแหละ ก็จริงๆ พี่น้องไมเคิลนี่ดื่มวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหน้ำหมดเป็นเกือบเกือบสิบขวดเนาะไปไหนมาไหนเขาจะถือน้ำตลอดดื่มดื่มดื่มนั่นก็คือสิ่งที่ดี เพราะว่าเขาเสียเหงื่อมากพี่น้องเสียเหงื่อมากเนาะสำหรับทรายเองก็ดื่มอยู่แต่ไม่ไม่เยอะเท่าไมเคิล นั่นแหละจ้ะเพิ่นก็จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละพ่อไมค์ก็จะไม่ถ่ายเยอะเหมือนทรายเนาะมันหลักๆเลยก็คือทรายถ่ายไว้ดูพี่น้องจ๋าเพราะว่าทรายทำ YouTube เนาะไมเคิลเขาจะถ่ายนิดหน่อยแค่นั้นแหละรูปภาพก็ยังไม่ค่อยอยากถ่ายมาขอเอาในวิดีโอมาขอเอาในเอโทรศัพท์ทรายบางครั้งพี่น้องคุณสามีเนี่ยนี่แหละขึ้นมาสูงสุดแล้วจะเราจะมองลงไปนั้นวิวสวยมากๆเลย ถ้าวันไหนเนาะคะพี่น้องฟ้าเปิดแล้วก็มันไม่ร้อนมากเราจะยืนถ่ายแบบ วิวได้สวยน่ะนะพี่น้องแต่วันนี้ทรายสงสารลูกพี่น้องเดินกลางแจ้งเนี่ยเขาเขาแทบจะเป็นลมน้องเมลีนะเนาะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เขาลืมเอาหมวกมาอีกต่างหากหมวกกันแดดน่ะทรายบอกให้ซื้อเขาก็ไม่ใส่บอกไม่ใส่น่ะนะคะไม่รู้เพิ่นเป็นอะไร แต่ว่าเพิ่นร้อนมากๆเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ข้างบนนี้ก็ถือว่าร้อนสุดๆเลยมันจะเป็นปูนน่ะนะใครเคยไป ก็จะรู้แต่ว่าเราเคยอยู่ประเทศร้อนเราก็ ยังร้อนขนาดนี้แต่ว่าพวกที่ต่างชาตินะคะเขาเขา เคยเจอแต่อากาศหนาวๆพอไปเจอกับอากาศร้อนแบบนี้โอ้โหไมเคิลพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยน่าสงสารแต่ว่าก็โอเคเนาะเพราะสามีทรายนี่เขาเขาไอ โอเคอยู่แล้วที่จะไปนั่นไปนี่น่ะนะจ๊ะเขาบอกว่ามาเที่ยวเขาจะไม่ไม่อยู่แต่ห้องแอร์น่ะนะพูดถึงอยู่เฉพาะตอนตอนเย็นๆไมเคิลจะเป็นแบบนี้ถึงถึงไม่มาตามนี้เขาก็นอนที่ชายหาดนะนะพี่น้องชมวิว ตรงนี้เป็นจุดที่เย็นที่สุดเนาะเขาก็จะมีนั่งสมาธิแล้วก็ สวดอะไรอย่างนี้นะจ๊ะฝรั่งก็หลายเยอะนะมานั่งสวดแล้วมันเย็นด้วยนะพี่น้องค่ะเขาสวดเป็นภาษาอังกฤษด้วยทรายก็ยืนฟังนานพอสมควรแล้วก็จุดตรงนี้ก็เหมือนกับจุดแบบเย็นไปเลยพี่น้องใต้ร่มไม้ เนาะจ๊ะนั่นแหละหลายคนเลยมามาสวดทีนี้ก็จะเป็นทางลงทางลงก็บอกว่าจะมีลิงน้องมิลีก็ถามตลอดเลยแม่ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนไม่เห็นมีเลยน้องไม่เห็นลิงก็เลยไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่ <laughs> น้องเมลีแบบว่าอยากเจอลิง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่เจอตรงนี้เดี๋ยวก็เจอที่อื่นทรายบอกเขาเออเขาก็ดีใจเนาะเขาจะพาไปดูอยู่แล้วจ้ะถ้าไม่เจอตรงนี้จะพาไปดูลิงมันจะมีเยอะอยู่ญาติทรายบอกนะคะลูกพี่ลูกน้องที่พามาเที่ยว นั่นแหละพี่น้องคะทางลงไปเนาะลงไปมันก็จะมีอ่า อะไรนะเขาเรียกตรงข้างล่างจะมีที่ซื้อของฝากที่จะเป็นแบบว่าเข้าอ่ามูลนิธิคือเป็นเข้าส่วนการกุศลน่ะนะพี่น้องคะซื้อของฝากแล้วก็มีให้ทำบุญแบบว่า เขาเรียกอะไรล่ะพี่น้องคะ ใส่บอกไม่ถูกทำบุญที่หยอดเหรียญหยอดเหรียญน่ะแม่เนาะน้องมลีทำนะคะวันนี้เพราะว่าตอนที่ทรายไปเนี่ยเป็นวันเกิดของน้องนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนั้นนอกจากเนาะแต่ว่าวิดีโอจะช้ากว่ากว่าวันจริงหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าทรายไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อเวลาอยู่กับท่องเที่ยวนี่ถ่ายถ่ายถ่ายไว้เวลามีเวลาค่อยมาตัดมาพูดให้ทุกคนฟังอ่ะนะจ้ะเนาะ นี่แหละเดินลงมา ก็โอเคอยู่แต่ต้องระวังพี่น้องคะหมายถึงว่ามันมันมีเหมือนกับขี้ลิงหรืออะไรอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> ที่สายได้ได้ได้พูดบอกหยอกเมลีอยู่แล้วระวังโดนเหยียบขี้นะเมลีคือมันเป็นเหมือนขี้ลิงหรือขี้อะไรนี่แหละเนาะแต่พอเวลาเมลีไปลิงก็ดันไม่ออกมาถ้าออกมาสักตัวหนึ่งให้น้องเห็นนี่เขาจะอารมณ์ดีมากๆเขาอยากเจอนะคะ นี่แหละตรงนี้แหละที่ทรายว่าลงมาก็มาซื้อช่วยการกุศลเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามีหลายๆอย่างแต่ว่าทรายคือโชคดีที่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ซื้อนะคะแต่ที่ได้ทำบุญบริจาคแล้วก็ให้น้องไปอธิษฐานเนาะค่ะอธิษฐานว่าเขาอยากได้อะไรเนาะก็คือเป็นแบบว่าสิ่งที่ดีสำหรับเราน่ะแหละจ้ะได้หรือไม่ได้ก็คือก็คือไม่เป็นไรแต่พูดถึงว่ามันมีแบบว่าโอเคได้ได้ช่วยเหลือทำบุญแล้วแต่เพื่อนจะเอาไปทำอะไรส่วนใหญ่เพื่อนก็เอาไป นี่แหละบูรณะเนาะเพราะว่าสิ่งก่อสร้างที่พระ พระใหญ่นั้นยังไม่เสร็จนะพวกทรายเข้าไปยังก่อสร้างอยู่ข้างในอยู่นี่แหละจะด้านขวานี้ก็คือจุดแลกเหรียญนี่ก็คือให้บริการแลกเหรียญคือเขาจะมีขันแล้วก็เหรียญไว้เลยแล้วก็หยอดตู้บริจาคคุณจะหยอดร้อยหนึ่งคุณจะหยอดร้องสองร้อยหรือห้าสิบบาทแล้วแต่คุณเนาะนั่นแหละจ้ะแต่ก็เลยหยอดให้ พ่อกับลูกสองขันนะนะจ้ะมาทำบุญไมเคิลนี่ทำเร็วมากๆเลยเขาอธิษฐานอะไรรู้ไหมพี่น้อง <laughs> ไมเคิลเขาบอกว่า healthy and win lottery เพิ่นว่าพี่น้องก็คือสุขภาพดีแล้วก็ถูกลอตเตอรี่ใหญ่ของอังกฤษนี่เป็นพันพันล้านบาท สองพันล้านบาทมันจะเป็นแบบนี้คนเสื้อกางเกงฟ้าๆก็เลยยิ้มนะนะเขาฟังอังกฤษกันออกพี่น้องทำเร็วมากใส่บอกว่าไม่ไม่เขาต้องค่อยๆหยอดลงเขาบอกไม่เป็นไรเราทำด้วยใจอยู่แล้วคือเร็วหรือช้าก็ไม่เป็นไรแบบว่าเออโอเคโอเคใส่ว่าเนาะเมรีก็ทำเมรีก็อธิษฐานเหมือนกัน อธิษฐานอะไรคะลูกเพิ่นบอกใจว่าไม่บอกเพิ่นว่าพี่น้องใส่ก็เลยบอกเออเดี๋ยวแม่อธิษฐานให้หนูนะสุขภาพแข็งแรง เป็นอ่าคนดีเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นคนที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราคือมีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้ามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วทำอะไรก็ได้พี่น้องคะจริงๆนะเราก็คือแข็งแรงแล้วก็หาเงินได้อยู่แล้ว ถ้าเจ็บป่วยคุณทำอะไรก็ไม่ได้เนาะพี่น้องนั่นละพี่น้องจ๊ะก็ทำไปหยอดไปหยอดไปหยอดไปมันมีกี่มันมีกี่บาทใจก็ไม่รู้หมายถึง ทีนี้ไมเคิลหยอดไปสุดท้ายแล้วเขาบอกทำไมเหรียญเหลือเนาะค่ะ <laughs> เขาช่างสงสัยนะเขาเขาเขามีอะไรเขาจะสงสัยเขาจะถามตลอดไหมเขาเหรียญมันเหลือแต่ก็เลยบอกว่าเออสงสัยเขาใส่เกินไปก็ไม่เป็นไรเธอก็หยอดอันสุดท้ายเนี่ยให้มันหมดเลยไม่นะไมเคิลบอกเขากลับไปหยอดใหม่อีกจังนะค่ะเขาเป็นแบบแบบนั้นก็คือไม่เป็นไรขอให้เขามีความสุขในการในการทำในการทำบุญเนาะค่ะสามสิบสองเขาเขียนไว้เนาะแสดงว่าเพิ่นจัดเหรียญไว้เกินพี่น้องจ๋าเห็นไหมไมเคิลกลับไปอีกกลับไปหยอดอีกเพิ่นว่าน้องเมลีก็เหลือเหมือนกันค่ะ ปกติถ้าเป็นทรายถ้าเหลือทรายจะหยอดอันสุดท้ายหมดเลย น้องเมลีนี่โอเคมากๆอยู่ค่ะในเรื่องของการไหว้การขอบคุณคนไม่ต้องบอกยาก เวลาคนมาแบบเวลาเราไปซื้ออาหารอย่างนี้เขาเอาอาหารให้น้องเมลีก็จะไหว้ขอบคุณหรือไปตามร้านต่างๆ ก็จะไหว้ขอบคุณไหว้ไหว้ทักทายคนนี่คือถือว่าดีนะนะคะได้คือ basic ในเรื่องนี้ได้ดีมากๆน้องเมลีไม่ต้องบอกยากนะคะ เห็นไหมกลับไปหยอดให้มันหมดอยู่พ่อลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นแหละจ้าก็มานั่งพักเนาะน้ำนี่เป็นขวดที่สองเลยนะสองพ่อลูกนี้เนาะทรายถือขวดหนึ่งไหมเขาถือขวดหนึ่งแต่ทรายดื่มนิดเดียวก็ให้เอาให้เขานี่ป่านี่เขาบอกมีลิงเยอะว่าสั้นแต่เรามาไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะพาน้องเมลีไปดูลิงเนาะหลังจากนี้ก็จะไปวัดฉลองกันพี่น้องคะวัดฉลองเนาะจ้ะเนาะหลังจากอ่า Big Buddha นี่ ลงไปนี่แหละจ้ะก็จะไปวัดฉลองพี่น้องคะนั่นแหละขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามไปแล้ววิดีโอนี้ bye